เสี่ยงทาย ครับ สวัสดีครับ อ้าว อันนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ เราก็ วันนี้เราใจดี เราพาจารย์หนึ่งนะ คงจะจำกันได้เนาะ ไอ้รอบอะไร 3 ปี 3 ปีที่ได้ออกกล้อง อาจารย์หนึ่งก็ เมื่อก่อนก็ทำงานด้วยกัน ขับรถไถ ทุกวันนี้เปลี่ยนอาชีพ ขับรถไถกรีดยาง มากรีดยางขับรถไถก็เลย นี่ครับ จากสายลมมันแตก ก็มาซื้อสายลมใหม่ เนี่ย สายลมเนี่ย สายมันแตก สายลมเหมือนกับสายไฟเลย พอๆ กันกับสายไฟเลย เหมือนกับสายไฟเลย สายลมเขา เนี่ย แค่เนี้ย ไม่แพงครับ 15 บาท <laughs> อาจารย์หนึ่ง 15 บาท แต่คนพาไปซื้ออะ แพง เลี้ยงข้าวในจานละ 50 บาท <laughs> ซื้อสายลม 15 บาท <laughs> ทุกวันนี้จารย์หนึ่งเขาขับรถไถ เขาไปอยู่โซนไหน สาย 12 ป่ะ ฮะ ใช่ไหม นี่ ถามไม่ตอบเลยเนาะ <laughs> เขาอยู่โซนสาย 12 ครับ มาครับ FC เรามากินข้าวเที่ยงด้วยกันครับ
สัมภาษณ์จาเรียนบ้าง
นะ <laughs> เรามากินข้าวเที่ยงครับ กินข้าวเที่ยงกับจารย์หนึ่ง ร้านก็อยู่ติดถนนสีเลนเนี่ยแหละครับ ติดกับอะไรนะ เทศบาลปัญญาวัฒน์ครับ ติดกับเทศบาลปัญญาวัฒน์ อร่อยครับร้านนี้ เอามา ลูกค้าเข้าเยอะครับร้านนี้ กับข้าวอร่อย ถึงคิวยัง เขาไม่ผัดให้เราก่อน เขาไม่ผัดให้เราก่อน หรือตามคิว
อะไรต้องออเดอร์
โอ้
ออเดอร์เยอะครับ
ออเดอร์เยอะ
ครับผม
ออเดอร์เยอะก็ต้องคอยต่อไป แม่ค้า แม่ค้า ออเดอร์เยอะไหม <laughs> โอ้ หิวแล้ว หิวแล้ว
ร้านนี้อร่อย ร้านนี้อร่อย
ร้านนี้อร่อยครับ ออเดอร์เยอะ โอ้ มีทุกอย่าง นี่ ผัดอะไร ผัดกะเพราปลาดุก อันนี้เตรียมไปส่ง โอ้ ดูไม่ได้เลย
ของเหมียวกะเพราเครื่องในหน่อไม้สองดู จ้ะ เครื่องในเหมือนกันเลยแต่ใส่หน่อไม้อะ
ดู ไม่ว่างเลย
แอนหนึ่งแล้วก็ของคุณหนึ่งแล้วก็นี่ จ้ะ แล้วก็ของ
โอ้
โต
ก็ทำตามออเดอร์ก่อน เราก็นั่งคอยก่อน เราก็นั่งคอยก่อน
น่ากินนะ
โอ้ มาแล้วครับ กะเพรา โอ้ กะเพรา คะน้าหมูกรอบ นี่ อ่ะ กินข้าวกันครับ เอาไม่หรอกครับผม
มันจริงเหรอ
มาครับ กินข้าวครับ เอาลองชิมดูสิ อร่อยไหม ไม่ต้องปรุงนะ กินได้เลย น้ำปลาก็ไม่ต้องใส่ เขาใส่มาเรียบร้อยแล้ว <laughs> เอา
มาตัว มาตัวชิมลองชิม
มาครับ ใครไม่เชื่อก็ลองดูครับ ใครแวะผ่านมาบ้านกรวด อยู่ติดกันกับเทศบาลปัญญาวัฒน์ครับ แวะลองกิน แวะลองชิมดู อร่อยครับร้านนี้ วันนี้มากินข้าว ร้านอาหาร มากินข้าวร้านอาหาร กินข้าวเที่ยง กับอาจารย์หนึ่ง ไม่ได้เห็นกันนานครับ ไม่ได้เจอกันนาน
ครับผม
<laughs> วันนี้ก็เลยพามาเลี้ยงข้าวหน่อย
กินเอากินเอาแต่จำบัตรบานเนี่ย
นะ
อร่อยเนาะ
อ๋อ โมบาทโฮบายบาท โฮบายเด้อ ต้องมัดเคลียเด้อ โมโฮบาย โฮบาย ซีบายตะบาน เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ กินข้าวกันครับผม